ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วอึดอัด ถ้าพูดคุยกับใครแล้วอึดอัด ถ้าร่วมงานกับใครแล้วอึดอัด เห็นอะไรฟังอะไรแล้วอึดอัดไปหมด เราคงอ้วนขึ้นนะโยมนะ ก็ข้อคิดยิ้มยิ้มนะกับคำนี้ก็คือ เอ๊ะเราอยู่ตรงไหนทำอะไรทำไมมันอึดอัดไปหมด ต้นเหตุของความอึดอัดด้วยการพูดการคุยทำงานร่วมกันกับใครแล้วอึดอัด แสดงว่าเราอ้วนขึ้น ก็เป็นข้อคิดที่น่าคิดต่อดีว่า ใจที่อ้วนพีไม่ได้บ่งบอกถึงใจที่แข็งแรง ใจที่มีกล้ามเนื้อเพราะออกกำลังบ่อยๆ ออกกำลังกายก็ได้กำลังกาย แต่ถ้าออกกำลังใจ ใจก็แข็งแรงมีกล้ามเนื้อ แต่จิตใจที่อยู่เฉยๆ จิตใจที่เสพโลกมากเกินไป เห็นอะไรก็รู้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 แต่ไม่ได้พิจารณาโดยทางธรรมเลย เหมือนกินอาหารเข้าไปกินกินเข้าไปแล้วไม่ได้ย่อย ไม่ได้เกิดการเผาผลาญ ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเพราะอ้วนพี จิตใจก็เช่นเดียวกัน นะเห็นชอบไม่มี มีแต่ชอบเห็น ชอบเห็นแต่ไม่ได้เก็บมาพิจารณา เก็บเอามาเป็นกิเลสก็พอกพูนกลายเป็นจิตใจที่อ้วนพี ไม่ได้มีกล้ามเนื้อของใจ ไม่ได้เหมือนกับการออกกำลังกาย ไม่ได้เหมือนกับการออกกำลังใจ ดังนั้นถ้าหากว่าวันนี้รู้สึกอึดอัดไปหมด อยู่ที่ไหนก็อึดอัด หนีไปเท่าไหร่มันก็ยังเจอความอึดอัด เพราะ ใจ ไม่ได้เกิดความแข็งแรง ใจไม่มีกล้ามเนื้อของใจ อย่างนี้มันก็มีความทุกข์ไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้นนั่นแหละโยม ต่อให้ไปอยู่สุดขั้วของโลกหนีความทุกข์ไป ใจมันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดี ก็เพราะว่าหนีไม่พ้นที่จะต้องอยู่กับใจของตัวเอง มันออกกำลังให้ใจกันนะโยม อย่าให้เป็นใจที่อ้วนพี เพราะมีไขมันพอกใจมากเกินไป ด้วยการพิจารณาว่าทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพิจารณาบ่อยๆ ฝึกใจให้มีกล้ามเนื้อของใจกันนะโยม จะได้ไม่ต้องอึดอัดในทุกที่ทุกเวลา แสดงว่า ใจมันอ้วนเกินไป เจริญพร